ถทัถ่ายสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องเอฟซีที่ทุกท่านกลับมาอยู่กับข้าวาบรรจาวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยสนัยก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องเอฟซีท่ทางฟังไทยคือเก่าแล้วนะทุกคนสําหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะข้าพเจ้จจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งไปสมเนาะชีวิตของงงานลาวอยู่ในฟังไทยทุกคนว่าเพื่อนอยูกินอะไรประกาศที่พักเพื่อน พักฟรีบนทุกคนเนาะ้วคาค่าน้าค่าไฟฟรีแล้วว่าค่ากินฟรีบนทุกคนเนาะค่าพระเจ้าก็สรงใส่มาโดแล้วเนาะว่าแห่งงานเล่าเพื่อนยุ่กินอะไรที่พักพาใส่ในเพื่อนยุ่จังใดนะทุกคนเนาะแต่วันนี้เราก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบื้องไปสมเนาะว่าชีวิตการไปยุ่ของแห่งงานเล่าจะเป็น่นอะไรอยู่ในฝั่งไทยทุกคนสําหรับเรื่องรลวนี้เนาะค่าพระเจ้าก็ได้นาเอามาจากซ่องยูทูบของบาโบโซล่าเนาะเสียงแคนนลาวทุกคน สินคาปรจักษเป็น FC ซีตัวยงของเพื่อนหลายๆเนาะที่ได้ติดตามทุกวิดีโอทุกการเคลื่อนไหวของบาบูเนาะก็ต้องขอขอ,ขอบใจด้อบาบูที่ได้นําเรื่องราวดีๆเนาะของแหงงานเรามานําเสนอให้หล,ลายๆคนได้เบื้องได้สมตลอดมาเนาะทุกคนเนาะสำหรับลิปวิดีโอเตียงเพื่อนเราจะได้แปะลิงก์ไว้ยังไหนใต้คอมเมนต์ท่านคือเก่าแล้วเนาะทุกคนเอาเื่าเป็นการสักซาเสียเวลาเราไปเบื้องไปสมพืม่พร้อมกันเลยเนาะว่าชีวิตการเป็นยุคข,ของแหงงานเราจะเปลี่ยนยังไงเนาะ และเฮาจังมารวมกันอยู่ในท้ายวีดีโอต้นทุกคนเนาะไปสวัสดีครับพี่น้องสบายดีทุกทานนี่บ่าบโมเดินทางมากอยู่ทีราบอินท่าแล้วพี่น้องเลยจะไปหาบบาไก่จะไปเบืองบบาไก่เพิ่นเฮ็ดอียงตอนนี้เนาะจะเสวนบบาไก่ไปตันยวัดอีแล้วพี่น้องบาไก่บาไกลหรอกจะไปแถวๆนี่นะเขตปรีมุฑลท้นของกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในซอยก่อนแล้วพี่น้องราบอินท่าราบินท่าจากราบินท่าร้อยสิบเจ็ด เขามาในซอยซอยเก่าอของถนนเจริญพัฒนา,ฒนาซอย9สุดซอยเลยจะไปหาบากไก่เอาบึงกันหน้าบากไก่อยู่จรงไหนห <c oughs> าลังเถือหลายทางกะะอ็อยากเห็นว่าชีวิตของให้งานล่าทีงานในเมืองไทยเขาอยู่จังไหนเนาะพี่น้องเนาะเอาติดตามบาบโบเลยกันแล้วกันเองบอกบไก่ก็นอนแล้วติดตามบาบโบไปได้ทุกคนเด้ดขอขามาหอนแล้วจนสุดซอย จับไปเบิ่งบาวไกลแล้วอยู่จังไดออือเป็นซอยเป็นซอกเข้ามานะทุกคนเนาะซ่นจิมฮอดเนาะเอาอเดี๋ยวไปนอนหอดแล้วหอดแล้วนี่แหละบองที่เราอยู่เดี๋ยวบาบดสลงไปก่อนจะเข้าตามไปเบิ่งน้ำกันได้ทุกคนเนอว่าชีวิตห้งานลราเป็นอยู่กิน,น,น,นอะ่ไรเนาะจากปากซอยที่เขามากพี่น้องเอ๋ย เป็นท่าที่บาบูเขามาจะไปหาบาไก่หันแล้วหันแล้วโอ้หาบบาไก่โอ้นี่นะสบายดีบาไกสบายดีสบายดีบาไก่สบายดีบา,บา,บาไก่ กินยังกินกินยังกินจีนังจีนังวะนี่ผาพยุนผ่าพยุนโคผ่าพยุนโคภาพยุนโคถาบาโบ่กำลังทุบเลยกำลังกำลังสีแล้วยใส่เส้าหน่อยเป็นเห็ดหายกินทุบนังทุบนังแจ้าปลาแดกเป็นเป็นต้แซ่บแหบเบาไก่บาโบ่เลยกำลังจีซุกเข่าก็ได้ใส่เขาเนี่ยบังในละจีนังก็จะจีอย่างสิจีละเต้าเจ้าเต้าประยุกต์เต้าประยุกต์คนะเต้าประยุกต์เต้าท่านสมัยเต้าท่านสมัยเอ้าะยังเข้าไปข้างในเขานี่ยานเนี่ย เจ้าปลาแงเนาะเจ้าเแซ่บแท้เจ้าปลาแดกเจ้าปลาแดกถาบาโบเบาโบสิมหาบ้านี้ยังอีก่ถอดป้าตะขึ้นนี่คุณกินบบเบิรปลาตะคึนกินบเบิรขาก็ต้องสีุปาสีขาก็ได้บันงเด้อบัตเดียวเด้อบัตเดียวเลยละ้าสีเขาบาเดียวอีเลตัวนี้บาเดียวบาเดียวไปเดล่อขาสุกแล้วก็จะคอย กินเข่าก็น่าจกไปเนาะเอาหัวเคกินเข่ากับแจวดินะกับแจว้วนังกับแจวแล้วมืโอนี้บุมมี่ยังได้วโมนี่ฟาฟาขั้วกระหกแหน่เลยเด้อไอ้มืโอนี้วันหยุดธีพื้นัี่ไหนวันหยุดมืโอนี้วันหยุดอีกแล้ววันหยุดอีกแล้ววันยุทวันอาทิตย์วันยุทธ์ยุดหยุดถึงวันอาทิตย์อยู่แล้วอันหยุดหยุดถึงวันอาทิตย์เตรียมยังไงสิไปมืปอนี้เกี่ยวกับเป้าเดินทางใช่เป้าเดินทางทางโทรศัพท์ที่สัตว์แสบสัมล้อง อุปกรณ์ครบสูตรคนละไปก็เหมือนี้พาซาหน่อยไปเที่ยวได้เรื่อนี้ได้เที่มันจะไปเที่ยวว่ะไปเที่ยวด้วยไปจะไปเที่ยวผู้เดียวเออไปเที่ยวแต่ผู้เดียวคนเราใกล้นี่โสดบอโน่บายแหละโมเมนต์เด้อไกลมีเมียแล้วเด้อไปอยู่ไปก็เมียคนนี้กับปะบุนี่คนมารับคนนี้สบายดี fc ปะบุนี่ไปบายเน็ตสบายดีบ๊ายบายก่อนละอ่ะปะไก่นี่คือบองอยู่บองเศร้าปะไก่เห็นรอแม่แล้วแม่แล้ว มองอยูมองเศร้าจังสิแหละยูจังสิแหละโอ้บูเนาะนี่ก็เราจะไปเบิ้องนวาวาบนยูบนกินของแห่งงานลาวเนาะก็คือบ่าวไก่้นวาว่าเพิ่นจะยูจะกินอะไรทุกคนว่าจะยูฟรีกินฟรีแท้บ่เนาะเดี๋ยวติดตามไปเบิ้งนด้นทุกคนเด้อเฮยออ๋ล้างบาทก็ทีเป็นงเี่นล้างบานนีะ่มองเฮ็ดกับเขากับนามมองเฮ็ดกับเขาก็อยู่นี่ออืมองเฮ็ดกับเขา ส่นมองมองนึเขามีมองนึ่งเขาิบริษัทเตาแก๊สนี่ใส่หม้อคฟอยา้อแกใส่หม้อคฟฟ้าตัดหม้อหนึ่งเขาเชียวคิดตัวตัวนี่ว่าเตาแก๊สเอ้ตาแก๊สหิคิดตัวบริษัทใส่หม้อไฟฟ้าเอาหนึ่งเขาหนิประยุกจ้อประยุกไปซื้อมาเขาจ้อเองซีเลยบ่บ่จ้อเองจ้อเองไม่จะคือไปจ้องเขาจาเพราะว่าหนึ่งใส่เต้าอันนี้เขาต้องจ้อกดอ๋อไอ้มันขึ้นท่านิอ๋อ เปลืองแก๊สบ่มีเงินเติมแก๊สเพราะว่าเขาเสียข่าวไฟอยู่แล้วเขาก็ใส่บาทเดียวเพื่อประหยัดไปในโตวันนี้มีคนถามว่ามันคือหกแถวบอไก่โอ้มันหลังบ้านเพื่อนเพื่อนบ่ได้บ่มีเวลาสิเก็บสิกวดมีแต่สังกะสีหลังบ้านเป็นถิ่มคล้องสินะลัางบานนี่คือหลังบ้านทีคนคนอื่นบ่บ่ทีของเถาแก่น่ะเป็นไห่ข้าเบิงเขาก็บบุ้มีเวลาสิเบิงคำมากกับมาโดยงานมากกับคำแล้วสิบระหยัดประหยัดงูกัดบอ ย่านอยู่มที่อึงมีง <Ny oo S 1> <ev> ูอยู่ไดยงูเขาหองอยู่ก็มีางว่เออเขาได้หอด้องนามหมดแล้วเออเอรี้อกมี่มี่คอมี่ยงงูเหลือมงูเหลือมหน่อยงูเหลือมหน่อยบหน่อยและสับปีอยู่แล้โอ้แต่านนะทดูคนเนาะมีดงูเนี่ยเนาะหลังชว่วลยพวกเนี่ยหลังแหลงหลังหล่กำลังอีกตัวไกลบุตรนักแไดงได้เบไกล นี่หลังกับผเห็นเอาเอาดีแล้เอามีแต่คนถามหาเบาไก่พี่น้องเอ๋ยนี่แหละนี่แหละชีวิตเบาไก่เด้อนี่เลยแรงงานต่างถิ่นเขนวมาจะได้กับสู๋ๆเอาเด้อครับสู๋ๆเอาสู่ซุ่นเพื่ออนาคตของเฮาเนาะอนาคตของครอบครัวของอนาคตของคนอยู่เบื้องหลังเฮาแม่แม่หรือคนอยู่ข้างหลังเขาก็รอถาอ่าอนาคตน้ำเฮา ได้ฟังบาลุยน้ำตาน้ำตาจะไหลย้อนบ๊บบ้กับบาใกล้อ่น้นเนาะฝฟังละเศร้าเนาะพาไปเบิ่งผาพยุนเนี่ยนี่แหละมองที่เราอยู่นี่กันหนึ่งเข่าตัวนี้่าเนนกินยยังมเศียาเนียนเลโอ้โหจีนังจีนังเนวอยู่เนกินนะ หนังทุกคนตีเนื่อทูบโอ้เมนเป็นแนของเบาไก่แล้วนี่เนาะน่าจะเป็นแฟนของเบาไก่ทุกคนสันนกัมี่เบไก่สันนกัมี่อ๋อเป็นของของพักพนักงานของพักพนักงานแก้ปัเหดไหไว้ไหไว้เฮาผักเสียสานาํารนาไฟอเชียนาาาไฟแต่ว่าอข้าหองเข้าบริเสียบ้าหอมเาบริเสียค่ธนาคานำาไฟ ที่พักฟี่อันนี้แหละพี่น้องคือหม่องอยู่หม่องเศร้าเด้อพี่น้องเด้อชั้นบนก็เป็นห้องพักของคนงานชั้นล่างก็บเป็นห้องพักกันบางไก่จะอยู่ชั้นล่างและชั้นบนบ่างไก่อืออันนี้ห้องบางไก่อยู่นี่เนาะอ๋อหกนึงหกข้ามหกเสื้อผ้าเดนะหกเป็นวัตถุยาง เบอรคอยบอคอยได้เก็บมาเหลงานมาก,กตรงห<ม>ัวเหยียบรอยกินเข้ากินนามแล้วนอนผักพรนะเป็นยังมีคนหลายๆคนถามาจากครเบาไกยูจังไหน่ันจังล้าจัง่องยูแบบันเท่านี้ลโอ้ทบหนังเนี่เยเมแล้ววันนี้เนาะเา็นเปนของเบาไกทบหนังทุบหนังปาด<ม>ทั้งงเ่าไกล่ะทั้งลังแหละแมนมองยูจะบ่ สางตึกนี่แหละที่เป็นสางโรงงานนี่นี่ข้างล่างนี่เพิ่นบ่ทันได้ื้อออกเพิ่นให้ื้อออกอยู่แต่ว่าบ่มีเวลาสิื้อถ้าส่วนส่วนงอยู่กํลังมองเนนบ่มีแต่มองนี่มีแต่้องมี8ห้องมี8ห้องเกิดห้องขึ้นก็แยกๆกันอยู่เต็มบ่ทุกห้องมีแต่คนไทยแน่คนลาวแน่อยู่นํากันส่วนมากก็สิเป็นคนบ้านเฮาแต่เพิ่นบ่ทันได้ตื่นดอกซํานี้บ่ใกล้ตื่นแต่เช้าไปตื่นแต่เช้าบ่ใกล้สิมเฮ็ดก็กแกกๆกกแกๆจังซี่ได เห็ดกับเขากับน้ามตั้งก็เป็นสองขั้วมาไกลทังหลังก็เป็นนี้ประยุกเองประยุกเองเพิ่อนบ่มีหายด้วยของขวของเห็ดเองเอาล่างผฝาม่านเก่าเก้าของตะเกียเพื่อนนี่แหละมาเห็ดขออนุญาตเพันกอนล้วก็เอามาเห็ดมาแต่งเอาอันนี้นะคือหม่องพักหม่องเศร้าเด้อพี่น้องเด้อมีอะไรทานกับว่าอยากครัววะให้งานเราอยู่จังใดยังสิละหม่องพักคือว่าอยู่ดี ข่าวไก่สุกแล้วบาไก่น่ากินกะป้าแตงแต่งขคืนนี่บ่ดิแล้วก็สิข่าวพี่งานกับตัวไม่จะเสียมาบาไก่แ <c oughs> มนแมนแมนมากเกินข่าวไซน์ <c oughs> ข่าวไซนนะนี่แหละมองยูมองเซ้อพี่น้องเอ๋ยมองพักของให้ง,งานที่ดงานอยู่ในเมืองไทย <c oughs> าชเข่าวแน่นอนพี่คนก็นอยากถาม <c oughs> มีบาบกัดตื้นแต่จะเศร้ามา, <c oughs> าทายบาไก่นี่แหละ เราเป็นแนวทางให้หลายคนเบิ่งว่ามีแต่เลือชีวิตของใม่งานเล่าฉีดงานในเมืองไทยม,มันมองง่ายแต่กับมันมองยากปฏิบัติตัวดีกับมันมองง่ายแต่มันงงมองยากชีวิตยังต้องการเรียนรู้อีกเยอะ,อะนะจะอยู่หนีจักปีบ่ไกลอยู่จนเขาา้าประจักษคือสิบวอยากคือบวอยากเมื่อคือสิบวอยากเมื่อระบาดเท่ากับไรมันมอม่งานเหตุ เมื <itt ac> ่อก็ถ me ึเม ouais, ื народ, una, dad, banned, good, industry, ่อแปแเปลเมื่อกับเมื่อแปแเปล้วละก็มาใหม่ไม่เห็นงานใหม่คือเก่าเพรว่าบาลเทามันไม่มีงานน้องรับเท่าสินะเอาไปที่แระเอาเอาแห้งมากเอาแห้งมาแหลกเงืนก็มีมีแต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นทางออกของทุกคนเนาะของของแรงงานของแรงงานทุกคนเงินดีขาแรงดีเป็นอยู่อยู่กับอยู่สบายเพราะว่ามีครบเอกสารครบ้ามีเอกสารครบมากกับประวงติยานี้เลยพี่น้องเลย อยู่สบายอยู่เหมือนกับคนไทยเลยอยากไปใช้กันได้ไปเห็นรึเ่เหตุผลบางทีบางไกลเจาะบาหนึ่งฮะเดี๋ยวก็นจะขึ้นตามนั่นแดี๋ยวเขามันก็จะซุกเองนั่นทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกินเขาไม่นอาบางไกลที่เขาบางไกลแอบเขาใส่ทิ่เขาเพิ่งโชว์เนี่ยอ้ยขาดไม่พี่น้องเลยอ้าวือสิเป็นอย่างสิขาดไม่เลยแต่ว่ามันยังดีอยู่ยังใส่ได้อยู่ใส่ไปเลยพอดีไอ้ไอมันออกเขาเพิ่งจะฉีบมเนาปุ๊บเหยิบ้อย รอเวลานะรอเวลานังซุกรอเวลานั่งรอเสลานักินเขาเมนแล้วสามมานี่มาแล้วแนวกินแนมเซามาเลยมาๆมาบ๊อบมาแนวกินแนมเ้ากว่านังว่าดีใครผ่าพยุนผ่าพยุนโคผ่าพยุนโค ขู <mile inside> ่กับข้าเหนียวบานเท่าเขากินก้อนเจ้าเขานิบพวกจะกินพักปูมี่เด้อพักปูมี่เด้อเห็นบาไกลกินเขาเป็นแต่แสบเป็นต่นัวกินกข้วเนยหน่อยอีนะจับก็เจียวแปรกบานให้จับมันในลายเป็นแสบโอ้โหข้ามไปยุ่งแต่แซบแทนเนาะแต่แซมอีหลีบาไกลเอยตวมากคนละครอมามา นองอ่ะน oh. no. ังมาจากประเทศลาวโอนังอียังเลยแม่ฝากมาให้นั่งมาแต่ลาวนั่นตะกคนเนาะฝากมหาบังมาบวกมาบ้างเนี่แม่แม่แม่บอกกาฝากมากแล้วมาบวกกายกินไป่เท่าไรเบิร์ดอยู่ถ่ายกินกับบาโบกินข้าวชีน้ำเนวเสียกินน้ำข้าเบิร์ดกินข้าเข้าวแยงมันวะผงข้าวพวกแกผงเหล่าหรอกว่าบอกกา กินข้ามลอยกิมือนข้ามลอยกินเข้าแล้วข้าตาสวนดเอ้าเดี๋ยวข้อเนี่ยชิมน้ำจักหน่อยเด้อมาๆๆเขาขอเนี่ยมันกินเข้าน้ำเบาไก่จักมือเนี่ยมามเอ้าข้าวเหนียวข้ามยังไงข้าวเหนียวข้ามยังไงครับเจ้าทำเจ้าปะนั่งกระชิญยับยังไงด้วยมันจะแซ่บเหรเนั่งดิอู้หูหอมมาก ผาปนุโคเนะอันนี้หนังสิ่งที่เติมพลังนะเห็นไม่เหไม่แห้ง้าโอ้โหคเป็นต่เมอแต่บาไกลกินยังกับกินยังกับบุฟนแห้งเขากินข่าได้เหนียวเ้ยมันคือแข็งเหรอหามพุฟเฟ่ก์หนังตึ่งออกข้าง่ออกข็งมันแข็งแถวบุรีกินมาได้เฉพาะปวเท่าปากไม่เขากิน อืมเยงมาได้เดียวพยมาได้อืมคุม่ำกรได้ายเหรอเรื่องของของอของงานของทุ่งหลังเออนี่ข้ามันมือนี่ทุ่งหลังมนทุงหลังทุ่งหลังหอมทุ่งหลังูกอ่านี่เอาเท้ากินยำสา จีนังพี่น้องเลยเดาประเดยโอ้เห็นกินคือเฮ็ดแล้วคิดหอดบาตรคือจอยใช่ไหมนีีมายามบาวไก่ถ้มามีเอฟซีรายคนทำหาบาวไก่อยากเห็นมองอยู่มองเศร้ามองนี่ของเศร้านี่คือของเศร้าฟี่เป็นบ่ฟี่ี่เสียขนมข้าไฟเอากะมนีบาวกะที่ว่ามาตามคําสัญญาเลยพี่น้องมายามบาวไก่มาพบมาพอเีลมมาห็นพิธีชิตวิการอยู่บาวไก่อยู่กาแฟของเราแมน ก็ที่ว่าจักหน่อยสิพากันเดินทางออกไปต่างจังหวัดแมนเขตปรีมุนทุนของกรุงเทพโมโบโมโบว่าพาไปเที่ยวอีกแล้วมันนี่บัวไก่กับอยากไปเปิดทูบเปิดตาไล่ๆมองโมโบพากัดจัดไหเบาไก่โดดกาแฟกาแฟแฟนแฟนพาก็อยากไปขึ้นกันกินเขาแซ่มมาจีนนังพี่น้องหรอเอ้าเ่าเราเองก็สิขอตัวล่าพี่น้องไปเที่ยวสมิ่เด้อพี่น้องกินขางน้ำเบาไก่ก่อนเพราะว่าเพิ่นก็ยังเขินเขินกล่องอยู่บวกกาแฟนกับบวกกากินเขาแฟนบวกกาจุกเขานดำก๋าเลยวิถีชีวิตอีกเป็นแนวท่า สำหรับคลิปนี้กับศิลาไปเพียวกคนนี้ก่อนจากเเป็นอย่างใดเด่นเนาะพี่น้องหลังที่ได้สงไปเนาะชีวิตการเป็นยูของแรงงานลาวอยู่ในฟังไทยเนาะที่หลาให้คนก็สงสัยว่าคนยูกินอะไรใดแล้วที่พักฟรีว่ากินฟรีแล้วว่าค่าน้ำค่าไฟฟรีมันนะทุกคนเนาะขราได้เห็นความจริงเนาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวสำหรับของเบาใกล้นะทุกคนเนาะแต่ว่าสำหรับแหงงานคนอื่นๆเฮาก็บู้ว่าเพื่อนยูกินแล้วว่าไซส์อะไรใดเนาะแต่ว่าสำหรับเบาใกล้เพื่อนกัว่า ที่พักคันฟรีนะทุกคนเนะาะแต่ว่าค่าน้ำค่าไฟเราต้องในเสียเองทุกคนมันก็เป็นเรื่องราวของเบาไกลเนาะแต่ว่าคนอื่นจะยู้อะไ้เนาก็ยังบุทันได้เห็นชีวิตกันเป็นยู่ของเพื่อนเนาะของแหงงานลาวเนาะทุกคนแล้วก็เพื่อนก็ได้เล่าเรื่องราวชีวิตเนาะข้าพเจ้าก็ต้งตาก็จนจะออกย้อนนะทุกคนเนาะมันมันก็มีทั้งเรื่องสุขมีทั้งเรื่องเศร้าเนาะผสมกันเนาะชีวิตคนเรามันก็ทุกคนมันก็ต้องเปลี่ยนแบบนั้นเลยทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเขอ้าใจด้วยบาโบ่เนาะที่ได้พาไปสมบมรยากาศอาชีวิตการเป็นยูของแหงงานลาวอยู่ในฟังไทยมาให้แม่พี่น้องในเบื้องได้ชมเนาะทุกคนเนาะสารคดีนี้ก็จะขอฝากวัสนิลระทุกคนถ้าใครมีเรื่องราวดีๆที่จะแนะนําให้เสนอกะสามารถแนะนำในเนะาะข้าพเจ้าจะได้ไปหาข้อมูลมานําเสนอมารีคั่นให้แม่พี่น้องในเบื้องได้ชมในคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะสุดท้ายนี้กันขอกล่าวคำว่าสบายดีบายบาย